ปลา ปลา แซ่บนะ วะ วะ โอ้ย แซ่บ มา ปลาเผา ร้านปลาเผาน้องชายนะครับ วัยรุ่นเมืองปลาเผาครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ อยู่ที่เส้นทางบ้านกรวดบ้านตาอีนะครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลย อร่อยว่ะ <laughs> งั้นเนาะ แจ๋ว แจ๋ว เลิฟๆ วันนั้นอ่ะ สุดยอด รสเด็ด